รวม 6 สัญญาณเตือนบนแผงหน้าปัดที่คุณต้องรู้ จะได้ไม่ตกใจกลางทาง 1. สัญญาณรูปมาตรวัดความร้อน แปลว่าความร้อนในเครื่องยนต์สูง รีบหาที่จอดดับเครื่อง อย่าฝืนขับเด็ดขาด 2. ไฟแบตเตอรี่ ระบบไฟมีปัญหา ปิดแอร์ ปิดไฟ แล้วหาที่ปลอดภัยเพื่อให้ช่างตรวจเช็คทันที 3. ไฟน้ำมันเครื่อง หมายถึงระดับน้ำมันต่ำหรือรั่วซึม หยุดรถให้เครื่องเย็นแล้วตรวจสอบทันที 4. ไฟเบรก ถ้าไม่ใช่เพราะเบรกมือ อาจเกิดจากน้ำมันเบรกต่ำ รีบตรวจสอบก่อนล้อไม่หยุด
5. ไฟเครื่องยนต์ ระบบควบคุมรถมีปัญหา ถ้ายังไม่หาย รีบนำรถเข้าศูนย์ ห้ามเร่งเครื่องเด็ดขาด
6. ไฟถุงลมนิรภัย แสดงว่าระบบถุงลมผิดปกติ ถ้าเกิดเหตุอาจไม่ทำงาน ต้องรีบเช็คก่อนเดินทาง อย่ารอให้เจอสัญญาณเตือนกลางทางถึงค่อยตกใจ ตรวจเช็ครถให้พร้อมก่อนออกเดินทางทุกครั้ง 1 นาทีทำได้